สวัสดีครับ มาเริ่มการพูดคุยเจาะลึกของเรากัน วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเอ่อตำราพิชัยสงครามซุนวูครับ เป็นคัมภีร์การทหารที่เก่าแก่มากๆ สองพัน กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังเอ่อทรงอิทธิพลอยู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ คนดังๆ อย่างขงเบ้งหรือเอ่อไกเซอร์วิลเลียมที่สองก็ยังยอมรับเลยนะคะ
ครับ วันนี้เราจะลองมาดูแก่นความคิดหลักๆ จากฉบับแปลคุณเสถียรวีรกุลกัน คือมันไม่ใช่แค่เรื่องรบอย่างเดียว แต่มันเป็นปรัชญาเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นปรัชญาเรื่องการแข่งขัน การบริหาร แล้วก็การเข้าใจคนด้วย ที่น่าทึ่งอีกอย่างคือภาษาในต้นฉบับนะคะ สั้นๆ ง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก โจโฉยังชมเลย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ แต่การจะเข้าใจเนี่ยก็ต้องดูบริบทของผู้เขียน คือซุนวูเอง ซึ่งท่านเป็นทั้งนักการทหาร นักปกครองในยุคชุนชิวที่แบบรบกันดุเดือดมาก
ครับ มีเกร็ดหนึ่งที่น่าสนใจก่อนเข้าเนื้อหา คือเรื่องที่ซุนวูฝึกนางสนมใช่ไหมครับ ที่แสดงให้เห็นเรื่องวินัยแบบเด็ดขาดมาก
อ๋อใช่ค่ะ เรื่องนั้นสะท้อนความสำคัญของวินัยได้ดีเลย
ๆ โอเคครับ งั้นเข้าหลักการแรกที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยิน รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง แต่ซุนวูบอกว่าก่อนอื่นเลย ต้องประเมินปัจจัย ห้า อย่างก่อน มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีธรรม ดินฟ้าอากาศ ภูมิประเทศ ขุนพล แล้วก็ระเบียบวินัยค่ะ
ธรรมนี่คืออะไรครับ ใช่เรื่องศาสนาหรือเปล่า
เอ่อไม่เชิงค่ะ ธรรมในที่นี้หมายถึงความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างผู้นำกับประชาชน แบบว่ายอมตายด้วยกันได้เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วขุนพลล่ะครับ
ขุนพลก็ต้องมีคุณสมบัติ ห้า อย่างค่ะ คือสติปัญญา ความเที่ยงธรรม ความเมตตา ความกล้าหาญ แล้วก็ความเข้มงวด คือต้องครบเครื่อง
ครับผม กลับมาที่รู้เขา รู้เรา คือซุนวูแบ่งผลลัพธ์ไว้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รู้สองฝ่ายก็ชนะตลอด รู้แต่เราไม่รู้เขาก็ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าไม่รู้อะไรเลย
แพ้แน่นอน
ค่ะ แพ้แน่นอน แต่ในความเป็นจริงการจะรู้ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ยากนะคะ
นั่นสิครับ แล้วทำยังไงดี
คือซุนวูเน้นว่าต้องพยายามหาข้อมูลให้มากที่สุด แล้วก็ประเมินอย่างมีหลักการ เพื่อลดความไม่แน่นอนลงค่ะ รวมถึงการดู ห้า สัญญาณชัยชนะล่วงหน้าด้วย เช่น รู้ว่าเมื่อไหร่ควรรบ ไม่ควรรบ กองทัพสามัคคีไหม เตรียมพร้อมหรือยัง แล้วก็แม่ทัพมีอิสระในการตัดสินใจหรือเปล่า
เข้าใจครับ พอประเมินแล้วก็ถึงเวลาลงมือ ซึ่งซุนวูเน้นเรื่องเล่ห์กลกับความเร็วมากๆเลย บอกว่าการยุทธคือวิถีแห่งเล่ห์อุบาย
ใช่ค่ะ ต้องทำให้ศัตรูงงตลอดเวลา แบบว่าแข็งแกร่งก็แสดงว่าอ่อนแอ จะบุกก็ทำเหมือนจะไม่บุกอะไรแบบนั้น
ครับ แล้วความเร็วล่ะครับสำคัญยังไง
สำคัญมากค่ะ เพราะสงครามยืดเยื้อนี่มีแต่เสียกับเสีย เปลืองทรัพยากร ทหารก็หมดกำลังใจ ซุนวูเลยบอกว่าต้องรีบเผด็จศึกให้เร็วที่สุด
รวมถึงการใช้เสบียงศัตรูด้วย
ถูกต้องค่ะ ลดภาระเราไปได้เหลือ
มีการเปรียบเทียบเรื่องความเร็วที่แบบเห็นภาพมากเลย เร็วเหมือนลม เงียบเหมือนป่า
บุกเหมือนไฟนิ่งเหมือนภูเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันคือการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา
ซึ่งก็นำไปสู่หลักการถัดไปเลยค่ะ คือการพลิกแพลงตามสถานการณ์ดุจสายน้ำค่ะ
เหมือนน้ำเลยนะครับ
คือการใช้ทัพต้องไม่มีรูปแบบตายตัว เหมือนน้ำที่มันไหลไปตามภาชนะ หลีกเลี่ยงที่แข็งแกร่ง โจมตีจุดอ่อน เปลี่ยนไปตามสภาพภูมิประเทศ กลยุทธ์มันต้องยืดหยุ่น
มีตัวอย่างเรื่องนวภูมิ หรือภูมิประเทศ เก้า แบบด้วยใช่ไหมครับ อย่างมรณะภูมิแดนตายนี่คือ
คือจุดที่ถ้าไม่สู้ก็ตายสถานเดียวค่ะ มันบีบให้ทหารต้องสู้สุดชีวิตเพื่อรอด
โห การเข้าใจภูมิประเทศนี่สำคัญจริง
สำคัญมากๆค่ะ รู้ว่าตรงไหนควรใช้ประโยชน์ ตรงไหนควรเลี่ยง นี่คือความสามารถของแม่ทัพเลย
ๆ ทีนี้มาถึงเรื่องวินัยอำนาจ ความเป็นผู้นำ กลับไปที่เรื่องฝึกนางสนมตะกี้เนี้ยครับ ที่ซุนวูสั่งประหารนางสนมคนโปรดเลย แม้กษัตริย์จะขอไว้
ค่ะ เรื่องนั้นชัดเจนมากว่า วินัยต้องมากก่อนจริง ๆ แม้แต่คำสั่งกษัตริย์ก็เปลี่ยนอาญาสิทธิ์แม่ทัพในสนามรบไม่ได้
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าให้โหดอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ ซุนวูก็สอนว่าต้องดูแลทหารเหมือนลูก แต่ก็ต้องให้อยู่ในระเบียบ ถ้าผิดก็ต้องลงโทษ มีคำพูดประมาณว่า ถ้าเลี้ยงดูอย่างดีแต่ใช้การไม่ได้ ก็เหมือนลูกที่เอาแต่ใจใช้ทำศึกไม่ได้
ครับ คือต้องมีทั้งพระเดชพระคุณ
ใช่ค่ะ ต้องสมดุลกัน แล้วก็ต้องมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันด้วย
และสุดท้ายองค์ประกอบสำคัญในการรู้เขาก็คือข่าวกรอง หรือพวกจารชนนี้เอง
ขาดไม่ได้เลยค่ะ ซุนวูย้ำว่าการรู้ข้อมูลศัตรูล่วงหน้าเนี่ยสำคัญกว่าไปเชื่อเรื่องโชคลางหรือเดาสุ่มเยอะ
เห็นว่ามีแบ่งประเภทจารชนไว้ตั้ง ห้า แบบเลย
ใช่ค่ะ มีจารชนพื้นเมือง ไส้ศึก จารชนซ้อน จารชนฝ่าความตาย แล้วก็จารชนกลับเป็น คือมันซับซ้อนมาก แสดงว่าเครือข่ายข่าวกรองสมัยนั้นก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
การจะใช้คนพวกนี้ได้นี่
ต้องใช้ปัญญา ความสุขุม แล้วก็ต้องเข้าใจธรรมชาติคนมากๆค่ะ เป็นศิลปะชั้นสูงเลย ต้องเก็บเป็นความลับสุดยอด
ครับ พอจะสรุปได้ไหมครับว่า หัวใจของชัยชนะแบบซุนวูก็คือการผสมผสานหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งความรู้ การวางแผน ความเร็ว ความยืดหยุ่น วินัย แล้วก็เล่ห์กลด้วย
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่บุกตะลุยอย่างเดียว ต้องใช้สมองเยอะมากๆ แล้วก็มีข้อคิดจากคุณเสถียรวีรกุลผู้แปลฝากไว้นะคะ ท่านหวังว่าคนเรียงตำรานี้จะเอาไปใช้ปกป้องบ้านเมืองจากศัตรูภายนอก ไม่ใช่เอามาทะเลาะกันเอง
เป็นข้อคิดที่ดีมาก ๆ ครับเอ่อสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับว่า หลักการของซุนวูเนี่ยที่เน้นชนะด้วยปัญญา การวางแผน การเข้าใจคน เราจะเอามาปรับใช้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวัน เช่นการทำงานหรือการพัฒนาตัวเองในยุคนี้ โดยที่ไม่ต้องมองว่าเป็นการทำลายล้างคู่แข่งได้ยังไงบ้างครับ